สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเกมสุดท้ายนัดที่ หก ประจำเช้าวันพุธที่ สอง พฤศจิกากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะนาโปลีไป สองศูนย์ ฮะ วันนี้ได้ประตูจากโมซาลาห์แล้วก็ดาร์วินนูนเยส แลนเจอร์แพ้ให้กับอาแจกไป หนึ่งสาม ทีมเยือนได้ สาม ประตูจากสตีเฟนเบิร์กฮุย โมฮัมเหม็ดคูดัส แล้วก็ฟรานซิสโกคอนไซเซา ส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากจุดโทษของเจมส์ทาวเนีย เลเวอร์คูเซ่นวันนี้ก็เสมอกับคลับบรูซไป ศูนย์ศูนย์ เอฟ ซี ปอร์โตเฉือนเอาชนะแอตมาดริดไป สองหนึ่ง ฮะ เกมนี้เจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากเมดี้ทาเลมี่ แล้วก็สเตฟาน อุยสตากิโอ ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูจากอีวานมาคาโนของปอร์โตนี่แหละทำเข้าประตูตัวเองไป บาเยิร์นก็เปิดบ้านเอาชนะอินเตอร์ไป สองศูนย์ ได้ประตูจากเบนจาแมงปาวา แล้วก็อิลิกแม็กซิมชูโปโมติง วิกตอเรียพีเซนแพ้กับบาซ่าไป สองสี่ เกมนี้บาซ่าได้ประตูจากมาร์กอสอลองโซ เฟอร์รานตอเรสเหมาสองฮะ แล้วก็อีกหนึ่งลูกมาจากปาโบตอเล่ฮะ ส่วนเจ้าบ้านได้ สอง ประตูจากทางโทมัสโชเล่นะฮะ มาร์เซยวันนี้ก็แพ้ให้กับสเปอร์ไป หนึ่งสอง เจ้าบ้านเนี่ยนำไปก่อนด้วยนะจากชันเซลเอมเบมบ้าฮะ ก่อนที่สเปอร์ยิงแซงสองลูกรวดจากเคมองแลงเล่แล้วก็ปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์ก ส่วนสปอร์ติ้งก็เปิดบ้านแพ้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตไป หนึ่งสอง เจ้าบ้านนำไปก่อนจากอาร์เธอร์ฮะ ก่อนที่ทีมเยือนยิงแซงสองลูกรวดจากไดจิคามาดะ แล้วก็แลนเดลโคโลมัวนี่ เดี๋ยวไปดูกันที่บทสรุปตารางคะแนนครับ เริ่มที่กลุ่ม A อันดับหนึ่ง และก็สองเป็นนาโปลีกับลิเวอร์พูลเก็บไปทีมละ สิบห้า คะแนน แต่ว่านาโปลี head to head ดีกว่าเลยคว้าแชมป์กลุ่ม ส่วนลิเวอร์พูลได้รองแชมป์ฮะ ก็สองทีมนี้เข้ารอบต่อไปฮะ อาแจกคว้าอันดับสามมี หก คะแนนไปเล่นต่อในยูโรปาลีก ส่วนแรนเจอร์แพ้รวดครับไม่มีคะแนนตกรอบไป กลุ่ม B แชมป์กลุ่มตกเป็นของ เอฟ ซี ปอร์โตเก็บไป สิบสอง คะแนน รองแชมป์เป็นทางคลับบรูชครับมี สิบเอ็ด สองทีมนี้เข้ารอบต่อไปนะ ในขณะที่อันดับสามเป็นไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมี ห้า คะแนน อันดับสี่แอตมาดริดมี ห้า คะแนนเช่นกันครับ แต่ว่า head to head ไบเออร์ดีกว่าฮะ ก็เลยเป็นไบเออร์ที่ได้ที่สาม แล้วก็ไปต่อในยูโรปาลีก ส่วนแอตมาดริดก็ตกรอบ กลุ่ม C แชมป์กลุ่มตกเป็นของไบเยิร์นฮะ เก็บไป สิบแปด คะแนนเต็มเลย รองแชมป์กลุ่มอินเตอร์มี สิบ คะแนน สองทีมนี้เข้ารอบต่อไป อันดับสามบาร์ซ่ามี เจ็ด คะแนนไปต่อในยูโรปาลีก ส่วนวิกตอเรียพีเซนแพ้รวดก็ตกรอบ กลุ่ม D แชมป์กลุ่มตกเป็นของสเปอร์ฮะ เก็บไป สิบเอ็ด คะแนน อันดับสองรองแชมป์กลุ่มเป็นแฟรงก์เฟิร์ตมี สิบ คะแนน สองทีมนี้เข้ารอบต่อไปนะฮะ ในขณะที่อันดับสามเป็นสปอร์ติ้งมี เจ็ด คะแนนก็ไปต่อในยูโรปาลีก ส่วนมาร์เซยที่เก็บไป หก คะแนนก็ตกรอบ ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นโมซาลาห์ของลิเวอร์พูลที่ซัดไป เจ็ด ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดสุดท้ายของกลุ่ม อี เอฟ จี เอช ในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะ ก็จะมี เอ ซี มิลานเปิดบ้านเจอซาลซ์บวก เชลซีพบดินาโมซาเกร็บ และมาดริดพบกับเซลติก ชัคตาร์โดเนตเจอไลป์ซิก โคเปนเฮเกนเจอกับดอร์ทมุนด์ แมนซิตี้เปิดบ้านเจอเซบีย่า ยูเว่พบปารีส แล้วก็มาคาบี้ไฮฟาเจอกับเบนฟิก้า